สวัสดี
ใส่ลุง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาเบิร์สคูสกลมื้อนี้กับพ่อๆกันคือเก่า มื้อนี้ท้าคอมกับพาพ่อแม่พี่น้องมาหาเราเก็บเห็ดพี่น้องหาเก็บเห็ดสมปี ตอนนี้เพิ่นก็ลงมือ <laughs> จีมเรียบร้อย ไปดอกใหญ่โซ่ดูใหญ่ทำได
จักโชว์กล้องปลาลุง
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้ยดอกแดงคือเสือคนเลยสวัสดีพี่น้องอย่าถิ่มแห้งเลยตี้ วันนี้ มาต่อที่ช่องพ่อคอมมี่ ชาแนลพี่น้องคลิปเก่าแล้วพี่น้องบ่แม่นคลิปเก่า
คลิปไหม
ต่อจากอันเฮ็ดต้นที่เขาเก็บมาก่อนพี่น้องเนี่ยนี่เก็บมาก่อนเนาะ
ได้เติบแล้ว
ในไล่เติบแล้ว
เดี๋ยวเรามาเราหานำกันอีกพี่น้อง คำมือตะคอมส่วนเมื่ออะไรพี่น้องเลย มาคอมคอมคอม
ขอความเห็นอีกแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้ขี่ม้าขี่เมอะอยู่เลยแล้วเอ้า ไปขี่ม้าหน่อยจะขี่เร็วๆ
ขาเท้าคอมพี่น้อง
เอาความขี่ม้าเอามานำเห็นปะ
เข้าสิมา
เก็บลูกเราเก็บ
มาซอน
โอ้ย
โอ้ยโง่ยง
มาซอนนะครับ มาซอน
จัดการคอม
เก็บนี่ไหมลูก
เห็นบ่
เห็นดูอ๋อ เอามาเตะ
โอ้ยขึ้นแล้วพุ่นทั้งผู้ลูกทั้งผู้
ให้มาขี่มาไปอีก
ขี่ม้าไปโอ้ยเหยียบเพชรซะเนาะ
เย็บแต่แท้
ไม่ได้เหยียบ
โอ้สองดอกที่น่าแหละ
สาม
สองสาม
มึงในบักหลามันจีบสุดนะคะ จีบง่ายปะง่างเลย
โอ้จีบง่ายขึ้นมาพี่น้อง
ดูทีม
คักคักลูกก็ได้
อ้าวคือขุดอะไร
อ้าวจะบ่ถือพันเหงาซ้ำท่านะ
ว่า นี่ว่า
โอ้ยตัวนี้บ่ได้ปาตีนเลยมันจีบเลย
ตีนระเบิดอ่ะ
อย่าไปขี้มันมานะไปปิ๊กปิ๊ก พี่จะเคลียร์หาเห็ดนี่ อยู่นี่จะเห็ดนี่
เอามือจีบเขี่ยสิ ละ
เบิดจ้ะ
อย่ามือเหนียวเขียวคอนะลูก
หิมะมา
เฮ็ดยังนั่นล่ะ
เฮ็ด
เฮ็ดยังลูก
ให้นาง ให้นาง
เฮ็ดดิน
ให้ด
โอ้ยิเด่นอยู่ดอก
น นี่
จิ้มจิ้ม
ไอ้ไม่มันน่ะหลอกนี่
จับเอา
จับมาแม่มา
ปีนนะ
โอ้ยมาทางสนาม โอ้ยบักลาจิ้มดอกยาวอลีขายาวอลี
มะนาว
ตอนนี้ก็เลาะมาเฮิงเติบพี่น้องเห็นแล้วหนึ่งดอก ทอคอมเพิ่นก็มาแล้วเอาลงมือเก็บ มือจับเอาโลดมือจิ้มกี่จ้า ไป
ตีละน้ำสุด
โอ้ย เอายังกระดอกกระเดียเนี่ยจับเอา เออใส่กระตาบาด
มามาเห็นแล้ว
พี่ไม่คอมทางพี่หั่นน่ะ
นี่แม่มาค่ะ
ใส่กระตา
มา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 
ก่อนใส่กระตาไว้
เจ้งใส่ลูก โอ้ยอย่าถิ่มแห้งนะต
โอ้ย้อนวัดี ปะคำเลยโค้งเมื่อพี่น้อง
เนี่ยไหน
มาเพื่อนเฮา ได้
ทำได้เสียนะ
หลายพี่น้องเก็บตื่มอันนั้นในคลิปช่อง
มันตามมาเอานะ
เก็บตื่มในช่องคอมมี่ลูกซาวน่าพี่น้องเรียนก็ได้ เข่งกระตาพี่น้องเลย
เขาไม่อยู่ตอนนา
คลิปวิดีโอเฮามาฮอดนี่ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไว้คือเก่าพี่น้องพอๆกันคลิปหน้าจังได้กะ
เขาไม่อยู่ตอนนา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยด้วยพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีท่าคอม
สบายดีลูก
ไปนี่ลุง
ไปเมื่อ
เนี่ยมืดแล้ว